เชิญท่านอรรถพร พลบุตรครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรผมอรรถพร พลบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีพรรคประชาธิปัตย์ ผมก็ขอบคุณท่านประธานครับที่ผมได้ใช้สิทธิ์ กรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่สงวนความเห็น ที่จะอภิปราย ประกอบ การปรับลดงบประมาณในส่วนของสำนักนายกรัฐมนตรีลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ท่านประธานครับผมจะใช้เวลา อย่างรัดกุมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสภาผู้แทนราษฎร แต่ในนาทีแรกของการอภิปราย ผมขอตั้งคำถามเพื่อประโยชน์ของสภาแห่งนี้ว่า ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือกรรมาธิการได้มีการประสานกับท่านนายกรัฐมนตรีบ้างหรือไม่ ที่จะต้องมานั่งรับฟัง การให้ข้อเสนอแนะการแปรยติต่างๆในงบประมาณปี ห้าเจ็ด เพราะการทำหน้าที่พิจารณางบประมาณเป็นหน้าที่สำคัญหนึ่งในสามของสภาผู้แทนราษฎร ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเป็นนายกที่มาจากสภา ผมกราบท่านประธานในนาทีนี้เลยครับผมมีความรู้สึกว่าสภาเรากำลังโดนดูถูกครับ ได้มีการประสานกันหรือไม่อย่างไร สองวันที่ผ่านมาผมไม่เห็นแม้แต่เงาของนายกรัฐมนตรีในสภาแห่งนี้ ผมไม่ทราบท่านกรรมาธิการ และเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีความรู้สึกเหมือนผมไหมว่าเรากำลังดูถูกครับ ท่านประธานที่เคารพครับ สำนักนายกรัฐมนตรีก็เป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญมากนะครับมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับการบริหารรัฐกิจเกี่ยวเนื่องกับความเป็นอยู่ของประชาชน มีเรื่องราวหลายเรื่องที่ผมอยากจะพูดครับแต่ว่า เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วและที่จะอภิปรายต่อจากผม อย่างเช่นเรื่องของสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ท่านประเสริฐพงษ์สุวรรณสิริอภิปรายไปแล้ว ผมก็อยากอภิปรายตรงนี้ครับ แต่ก็จะขอข้ามไป เพียงแต่ผมอยากจะถ่ายทอดไปยังขั้นกรรมาธิการว่าวันนี้เนี่ยเขาพูดกัน เขาบอกว่าเลขาธิการสมชคนนี้เนี่ย พูดเรื่องสามจังหวัดภาคใต้วันเดียวเนี่ยมากกว่านายกพูดเรื่องนี้ทั้งหนึ่งปีอะครับ และเลขาสมชคนนี้พูดเรื่องสามจังหวัดภาคใต้วันเดียวมากกว่าเลขาทุกคนของสมชรวมกันในอดีตที่ผ่านมา กลายเป็นอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ไปแล้วครับและน้ำลายของเลขาสมชคนนี้ ไม่สามารถจะลบเลือนเสียงระเบิด เสียงปืนที่ดังอยู่ตลอดเวลาในสามจังหวัดภาคใต้ได้น่าเศร้าสลดใจ เรื่องของกอรมนน่าสนใจครับ ผมเองทำหน้าที่ในกรรมาธิการในอนุกรรมาธิการชายแดนใต้ก็ตรวจสอบ เราเห็นการขับเคลื่อนงบประมาณที่ที่พูดไม่ได้เลยว่างบจำกัด งบเพียงพอครับ แต่วันนี้ก็ไม่สามารถจะลบล้างอาณาจักรแห่งความกลัว ที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาได้ ต้องเวียนเทียนกลางวันนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้คือปัจจัยที่วัดความสำฤทธิ์ผลในการใช้งบประมาณ ความสำฤทธิ์ผลในความหวังที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนใต้ผมข้ามไปครับ แต่มันมีหน่วยงานหนึ่งที่ผมต้องขออนุญาตใช้เวลาไม่มากนัก ที่จะได้อภิปรายประกอบเหตุผลในการปรับลดการแปรยติและเพื่อจะโน้มน้าว ให้เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้เห็นด้วยกับผมและลงมติให้ปรับลด เพื่ออย่างน้อยก็เป็นการกระตุ้นเตือนให้หน่วยงานนี้ได้ทำหน้าที่เป็นเสาหลักเสาหนึ่งในการสร้างดุลอำนาจในการบริหารประเทศก่อนที่ประเทศของเราจะก้าวสู่ห้วงหุบเหวแห่งหายนะ ผมกำลังหมายถึงสภา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานซึ่งโดยปกติแล้วจะไม่ค่อยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายถึง ทั้งที่คณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งปีนี้ได้รับงบประมาณห้าร้อยกว่าล้านบาทเนี่ย เป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเปรียบประเทศไทยเป็นบ้านหลังหนึ่งและพวกเราคือผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น คนที่เขียนแบบแปลนบ้านหลังนี้คือสภาพัฒน์เนี่ยครับ ถ้าจะขยายบ้านจะต่อเติมจะสร้างห้องน้ำ ห้องนอนอีกกี่ห้องก็ต้องสภาพัฒน์ออกแบบเป็นเหมือนวิศวกรที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย
สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา
ฉะนั้นถ้าบ้านหลังนี้มันผิดเพี้ยนไป
เพื่อนำมาใช้จ่ายในการบริหารราชการ
มันมีรูรูรั่ว
โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
มันมีความบุบสลายลงไป นอกจากเราจะโทษเจ้าของบ้านเราก็ต้องโทษคนที่ออกแบบบ้านและเป็นวิศวกรในการควบคุมการสร้างบ้านหลังนี้ด้วย สภาพัฒน์ ไม่ได้เพิ่งตั้งนะ ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เมื่อก่อนเรียกสภาเศรษฐกิจ ปี ศูนย์สอง ปีผมเกิดเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเป็นสภาเศรษฐกิจ แห่งชาติ และมาปรับเปลี่ยนบทบาทภาระในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพิ่มบทบาททางด้านสังคม ก็ทำหน้าที่วางแผนแม่บทหรือยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ที่เรียกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตั้งแต่ฉบับที่หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดปี สองพันห้าร้อยสี่ ก็เรื่อยมาถึงฉบับนี้ฉบับที่สิบเอ็ดครับ แต่เดิมก็วางแต่เรื่องเศรษฐกิจตอนหลังก็ได้วางภาคส่วนในเรื่องของสังคมเข้าไปด้วย ใช้จนถึงวันนี้ฉบับที่สิบเอ็ด ซึ่งต้องยอมรับครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย สภาพัฒน์มีส่วนอย่างสำคัญยิ่งในการเปลี่ยนประเทศ ตั้งแต่ยุคปี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ที่เปลี่ยนประเทศซึ่งเป็นสังคมเกษตรกรรมให้ก้าวมาสู่การเป็นเกษตรอุตสาหกรรม การวางโครงสร้างพื้นฐาน infrastructure ต่างๆในประเทศไทยสภาพัฒน์มีส่วนกำหนด อย่างสำคัญมากและมีผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้ จำได้นะครับสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ที่เราไปพัฒนา อุตสาหกรรมชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกที่เรียกว่า Eastern Seaboard และกลายเป็น แบบแผนการพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นมาถึงจนถึงปัจจุบันเป็นประตูสู่โลก จำได้นะครับที่มีคำว่าโชติช่วงชัชวาลเกิดขึ้นพลเอกเปรมไปยืนหน้าโรงกลั่นน้ำมันนะครับ และเศรษฐกิจของประเทศไทยในช่วงนั้นต้องยอมรับว่ามันก็โชติช่วงชัชวาลจริงๆนะครับ ก็ต้องยอมรับในฝีมือของสภาพัฒน์ก็ต้องยอมรับในฝีมือของเลขาธิการสภาพัฒน์ในอดีตที่ผ่านมาซึ่งเมื่อเอ่ยชื่อมา เราอุ่นใจเรามีความหวังเรารู้ว่านี่แหละคนที่ควบคุมทิศทางบังคับประเทศให้มาเดินไปในแถวในแนวที่ถูกต้อง ท่านสุนทรหงส์ลดารมภ์ท่านสนออุณากูลท่านพิสิทธิ์ภักเกษมหรือดรสุเมธตันติเวชกุลคนเหล่านี้คือปรากฏนามมาทั้งสิ้น เหล่านี้คือวิศวกรทางสังคมและเศรษฐกิจของประเทศทั้งสิ้น มันก็น่าเชื่ออย่างนั้นนะครับ ลองไปดูหน่วยงานของสภาพัฒน์เนี่ยครับ มันมีหน่วยงานที่จับต้องได้มันน่าเชื่อถือมันน่าไว้วางใจมันน่าฝากผีฝากไข้ฝากอนาคต มีหมดครับสำนักงานประเมินผลและเผยแพร่การพัฒนาสำนักงานพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ สำนักงานพัฒนาถอดข้อมูลตัวชี้วัดทางสังคมภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลาง สมบูรณ์แบบ แต่ประเด็นสำคัญที่ผมต้องอภิปรายและปรับลดงบประมาณของสภาพัฒน์และกำลังโน้มน้าว ความรู้สึกนึกคิดของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ตรงที่ว่า แล้ววันนี้สภาพัฒน์อยู่ที่ไหน วันนี้ ชื่อของเลขาธิการสภาพัฒน์ บทบาทของสภาพัฒน์ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มันอยู่ตรงไหน ในวันที่ประเทศไทย กำลังถูกมองว่าเรากำลังขับเคลื่อนไปสู่
โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรได้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวก่อนส่งให้วุฒิสภาพิจารณาต่อไป
ความล่มสลายในทางเศรษฐกิจ หลายโครงการที่กำเนิดเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้ ซึ่งแน่นอนครับสภาพัฒน์มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างนี้เพราะสภาพัฒน์นอกจากการเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาล
ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับซึ่งรัฐบาลจะต้องนำไปใช้ในปีงบประมาณ
ในการวางยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจแล้วสภาพัฒน์ยังเป็นผู้ที่ทำหน้าที่กลั่นกรองโครงการเหล่านี้ด้วย
ที่ถึงนี้นะครับ อาจจะต้องผ่านสภาผู้แทนและที่ศาลนะครับ ภายในหนึ่งร้อยห้าวัน แล้วจะส่งให้วุฒิสภาพิจารณาเสร็จภายในหนึ่งวัน
อย่างเช่นโครงการเงินกู้สองจุดสอง ล้านบาทเนี่ยครับ
ซึ่งขณะนี้ความวิการวิสามัญวุฒิสภานั้นเริ่มมาใกล้เต็มนะครับ
ซึ่งมารวมดอกเบี้ยไปแล้วก็กลายเป็น ห้าล้านล้านบาทผ่อนห้าสิบปีปีละแสนล้านผ่อนจนพวกเราตายทั้งสภาผ่อนไม่หมดเลยครับ
จะต้องส่งให้ผมแล้วก็ส่งให้งบประมาณก็สู่ที่วุฒิสภา เพื่อให้ความเป็นชอบภายในวันที่สองหรือสามกันยายน
ผมไม่เคยได้ยินเสียงจากสภาพัฒน์
วุฒิสภานั้นมีหน้าที่อย่างเดียวครับคือเสนอให้ความชอบ
ที่จะออกมายืนข้างหน้าและตะโกนดังๆว่าอย่าทำโครงการ
ความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาทุกปีเพื่อนำมาใช้จ่ายในการบริหารราชการแผ่นดิน
ที่มันนำประเทศไปสู่ความเป็นทาสทางเศรษฐกิจอย่างนี้
โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรได้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว
อย่าทำโครงการซึ่งมันจะมีผลยาวเนื่องไปถึงลูกถึงหลานถึงเหลน
ให้วุฒิส
วิสามัญวุฒิสภาพิจารณา
และประเทศไทยวันหนึ่งมันจะกลายเป็นอาร์เจนตินาก็ได้ ผมไม่เคยได้ยินสภาพัฒน์พูดสิ่งเหล่านี้แม้แต่ประโยคเดียวครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมผิดหวังเป็นอย่างยิ่งจากการคาดหวังของผม ก็คือเรื่องโครงการรับจำนำข้าวนะครับ ผมไม่เชื่อว่าจะมีโครงการใดที่มันจะล้มเหลวและสร้างหายนะให้กับประเทศมากเท่าโครงการนี้อีกแล้วในประวัติศาสตร์ ตัวเลข เงินที่ใช้กับโครงการนี้ถึงวันนี้มันหกแสนล้านเข้าไปแล้วครับมากกว่างบลงทุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งปีซะด้วยซ้ำไป ขาดทุนวันนี้จากตัวเลขที่ประมาณการ สองแสนหกหมื่น ล้านบาท เงินของท่านประธานเงินของผมเงินภาษีอากรคนคนไทยทั้งประเทศทั้งสิ้น และวันนี้มีข้าวค้างอยู่ในสต็อกอย่างน้อย สิบแปด ล้านตัน ซึ่งมันเป็นข้าวที่ด้อยคุณภาพเพราะมันมีข้าวเขมรข้าวลาวข้าวนั่นข้าวนี่มาปะปนกันมั่วไปหมดและไม่รู้จะระบายออกอย่างไร สภาพัฒน์อยู่ตรงไหน เรื่องที่สำคัญขนาดนี้ผมไม่เคยได้ยินคนของสภาพัฒน์มายืนข้างหน้าแล้วพูดจาตักเตือนรัฐบาลว่าโครงการนี้มันไปไม่รอด ท่านประธานครับก่อนผมเดินเข้าสภาเนี่ยครับผ่านพี่น้องชาวเสื้อแดง พี่น้องชาวเสื้อแดงคนหนึ่งผูกเนคไทใส่สูทสีสีแดงยังมาจับมือผมแล้วบอกว่า อรรถพรผมเจ็บปวดกับโครงการนี้จริงๆแม้กระทั่งผมเป็นคนเสื้อแดงเพราะมันขนข้าวจากเขมรผ่านหน้าบ้านผมทุกวัน สภาพัฒน์อยู่ตรงไหนครับวิศวกรที่ปรึกษาที่ออกแบบประเทศไทยอยู่ตรงไหน คนที่เขียนพิมพ์เขียวประเทศไทยยาวนานมาตั้งแต่ปีศูนย์สี่จนประเทศไทยเจริญมาจนถึงวันนี้ได้วันนี้อยู่ซอกหลืบไหน
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเป็นกฎหมายที่ต้องผ่านการพิจารณาให้ความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาทุกปี
ทีดีอาร์ไอเนี่ยครับ สถาบันพัฒนาวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
เพื่อนำมาใช้จ่ายในการบริหารราชการแผ่นดิน
เขาไม่ใช่นักการเมือง
โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เขาไม่มีอำนาจวาสนาเขาเป็นนักวิชาการอิสระ
ราษฎรได้มีการพิจารณา
เขายังกล้าออกมายืนและทักท้วง ทักท้วงในลีลาท่าทางของนักวิชาการซึ่งมันน่าฟังมันไม่ได้ มีความรู้สึกเช่นเดียวผมซึ่งเป็นนักการเมืองเขานักวิชาการอิสระ แม้กระทั่งนิด้าครับสถาบันพัฒนาบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นั่นแหละ ก็นักวิชาการอิสระเขายังกล้าออกมาทักท้วง เขายังกล้ามาแสดงความกล้าหาญจุดยืนทางวิชาการ แล้วสภาพัฒน์อยู่ตรงไหนอะครับ ผมอยากได้คำตอบจริงๆว่าวันที่ประเทศไทยจะเดินไปถึงจุดที่เป็นหายนะเช่นนี้และท่านประธานจำคำผมไว้รัฐบาลนี้จะล้มเพราะเรื่องจำนำข้าวครับไม่มีเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องเดียวโทษตรงนี้เรื่องกรรมเนี่ยครับเพราะเดินไปไม่รอดแล้วไม่มีเงินแล้ว และถ้าต้องล้มไปเพราะตรงนี้ไม่ได้ล้มแค่รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์นี่ครับคนไทยมันล้มกันไปทั้งหมดและสภาพัฒน์อยู่ตรงไหน แล้วผมใช้งบห้าร้อยล้านไปได้ยังไงอะครับ ท่านประธานครับในการประชุมกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยผมก็ลุกขึ้นถามแบบนี้ครับ วันนั้นเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ ผู้ว่าแบงก์ชาติหรือผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งปกติไม่เคยมาเองที่จะมาชี้แจงกรรมาธิการครับวันนั้นกรรมาธิการที่นั่งอยู่บนข้างบนรับฟังกันทุกคน ปกติจะส่งตัวแทนมาชี้แจงวันนั้นท่านมาเองครับดร.ไพศาลไตรรัตน์วรกุล และผมก็ถามท่านว่าท่านมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับโครงการแบบนี้ ท่านก็ตอบมาน่าฟังนะครับซึ่งผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆเพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์ในการพิจารณาของเรา ท่านบอกว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยมันจะถูกตีความว่าเป็นโครงการ ประชานิยมที่มันส่งผลเสียต่อประเทศหรือไม่เนี่ย ท่านให้หลักคิดสี่ด้านครับ ท่านบอกว่าหนึ่งเนี่ย ต้องเปรียบเทียบว่าผลที่มันได้กับเงินที่เสียไปเนี่ยมันคุ้มหรือไม่ เช่นเสียเงินไป หกเจ็ดแสนล้านบาท แล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนนอกจากประโยชน์ของคนบางส่วน และความล่มสลายของวงการข้าวคุ้มหรือไม่ มีความเป็นธรรมกับคนที่เขาจ่ายเงินหรือไม่ก็คือภาษีคนทั้งประเทศเนี่ยถ้าต้องมาเสียอยู่ตรงนี้หลายๆแสนล้านบาทเนี่ยเป็นธรรมกับเขาหรือไม่สามประโยชน์จากโครงการมันทั่วถึงคนไทยทุกคนหรือไม่หรือมันทั่วถึงเฉพาะบางคนและไปรวยกระจุกอยู่เจ๊บางคน และอันสุดท้ายครับท่านให้แง่คิดว่าโครงการประเภทนั้นมันจะสร้างความเคยชินความเคยตัวกับผู้บริโภคจนในที่สุดวันหนึ่งก็ส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเงินและการคลังของประเทศหรือไม่ ท่านเปรียบเทียบน่าฟังครับ ท่านบอกว่าส่งนักกีฬาไปโอลิมปิกเนี่ย จะให้ชนะมันมีสองทางครับทางที่หนึ่งก็โดบยาเลยครับฉีดยาฉีดสเตียรอยด์ ฉีดยาโดบไปเลยมันเก่งในวันเดียวเลยครับ แต่พอแข่งเสร็จมันก็หมดสภาพ หรือว่าจะค่อยๆฝึกฝนฝึกปรือค่อยๆ train ค่อยๆให้มีประสบการณ์มากขึ้นแล้วไปชนะอย่างยั่งยืน ท่านยังกล้ากล้าที่จะแสดงจุดยืนด้วยความกล้าหาญ ในทางวิชาการออกมา สภาพัฒน์อยู่ตรงไหน ผมจึงขอใช้ คำพูดเหล่านี้ครับกระตุ้นเตือนแสดงความผิดหวังแสดงความไม่ไว้วางใจและผมต้องการเรียกศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของสภาพัฒน์กลับมาท่านต้องมาทำหน้าที่ในการสร้างสมดุลอำนาจในทางการเมืองและเศรษฐกิจ วันนี้ ไม่ใช่วันของการรู้รักษาเนื้อรักษาตัวครับแต่มันเป็นวันของการรู้รักษาชาติ ผมขอให้การอภิปรายของผมสะท้อนไปยังสภาพัฒน์และขอให้ ประโยคที่จะปรากฏในหัวใจของคนสภาพัฒน์ทุกคนในวันที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับหายนะก็คือคำว่าต้องสู้ต้องกล้าต้องรักษาประเทศไทยครับกราบขอบพระคุณครับ